ส่งสลิปมาให้ผม มาอีกแล้วครับต่อยอดมีต่อยอดอีกเยอะนะครับวันนี้ไม่รีบนะทุกท่านเนาะนะครับได้ตังค์แล้วไม่ต้องรีบนะครับได้เงินรางวัลเยอะ
หลบหลบ
ๆนะ
อ่าเตรียมเตรียมอ่า
อ้าว นะครับเดี๋ยวเรา
สทสทศาสตราวุฒิสท อ่าผู้ช่วยผู้ช่วยนะเตรียมนะอ่าเตรียมอ่าก็จะต่ออีกรอบหนึ่ง
ครับมีของคุณแม่สาคร
นะครับผู้ช่วยทวีศรีชัยนะครับมาถือบาทแก่วครับอ่า
ครับ
มาถือบาทซอยเดียวนะครับย่างรอไปนะครับได้สำเร็จกับเอาอีกเท่านึง
ต่อยอดใจเย็นนะต่อยอดใจเย็นยังไม่ต้องเดี๋ยวจะประกาศต่อยอดทีหลังใจเย็นเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะ
ครับ โอ้ผู้ใหญ่วันนี้ล้วงกระเป๋าแล้วนะนี่
ยังยังยังไม่รวมต่อยอดเดี๋ยว อันนี้แค่ที่ยังไม่ได้ต่อยอดมียอดเงินแล้วนะครับหนึ่งแสน สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม
สา
สาธุ
ธุ
นะครับ หนึ่งสี่หนึ่ง เจ็ดเก้าสามนะครับไปตีเอา
อ๋ออะไรหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสามแต่แดง
เจ็ดเก้าสามเก้าสามนะ
สวยสวย
สวยนะ
อ่ะอ่ะโอเค อ่ะ
อาในการถวาย
ติดต่อมาทางไลน์ได้นะคะ เป็นเบอร์ไลน์ของแม่ดานะแม่ดาก็ยินดีเป็นสะพานบุญนะคะ แม่ดา แม่ดาก็ยินดี สามารถ ได้ทุกช่อง
อาเรียนเชิญทุกท่านมาจับต้นของแต่ละ คุ้มแต่ละหมู่นะครับผมจะพานำวันนี้ขออนุญาตนะครับผมผู้ใหญ่วานิช
บ่จัก
ในฐานะผู้ใหญ่บ้านซอยสี่หมู่ที่แปดขออนุญาตนำพาทุกท่าน
ต้องให้แอนเบิ่งให้
ถวายต้นผ้าป่านะครับ
จะโทรหาคอยนะคอยแล้วไม่ได้ได้ยินว่า
เอ อ
เลย
<laughs> ข่อยโทรหาเจ้าอยู่หมองได้หั่นดอก
เอาป้าแตนเข้ามาก็ได้ครับ
เออแล้วเราไม่ได้ยินเลย
เอาประแจมา
ป้าแตนมาเข้ามา
อยู่ข้างหน้า
จับต้น
อา
รถจอด
หน่อย
ทุกท่านท่านใดสะดวกก็มาจับ
หลายคันเออแม่นจีนี้
ต้นผ้าป่าเลยนะครับ
ที่มีความประสงค์ที่จะมาจับถวาย
กับ มายกต้นผ้าป่านะครับเอาท่านที่สะดวกก็ได้ครับ ครับทุกท่านนะครับ อายุจับต้นเลยนะครับต้นไหนก็ได้นะครับ
เสือเบิ่งให้ได้เด้อสองย่าน่ะเห็นอยู่บ่ อยู่ตามกหมู่
อ่ะ
ถ่ายไว้เป็นลงอยู่ว่างพุ่นล่ะ
ทุกท่านน่าจะพร้อมแล้วนะครับ อาทุกท่านพร้อมนะครับ กราบ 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 อ่ะทุกท่านขึ้นนะโมพร้อมกันเลยนะครับจะไปว่าตามผม นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทุกท่านว่าตามผมนะครับทานังเมปริสุทธัง
ทานังเมปริสุทธัง
นิพพานังปรมังสุขัง
นิพพานังปรมังสุขัง
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
อิมานิมายังพันเต
อิมานิมยังพันเต
จตุปัจจยทานัง
จตุปัจจยทานัง
ตะปริวรานิ
สัมปริวรานิ
ภิกขุสังคัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
จตุปัจจยทานัง
จตุปัจจยทานัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
มหากัง
ทิฆรตัง
ทิฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
น้อมถวาย
ต้นเงินต้นผ้าป่า
ต้นเงินต้นผ้าป่า
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
รับแล้ว
รับแล้ว
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยแก่ญาติทั้งหลาย
ด้วยแก่ญาติทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรีบุตตา
บุตรีบุตตา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และญาติพี่น้องทั้งหลาย
และญาติพี่น้องทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ถ้าท่านตกทุกข์
ถ้าท่านตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าท่านถึงสุขแล้ว
ถ้าท่านถึงสุขแล้ว
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกา ลนานเทอญ
สาธุอาตีข้อให้นะครับ ไปถวายเลยพระคุณเจ้าได้เลยนะครับ เอาต้นไปถวายแล้วค่อยเอามานับนะครับเอาไปถวายพระคุณเจ้าเอาไปแต่งเอาไปถวายได้เลยนะครับ เอาเอาเอาเข้าไปทุกต้นเลยนะครับ
ถวายนะครับถวายเดี๋ยวก็รวมกัน
เอาไปถวายถึงพระคุณเจ้าทุกต้นเลยนะครับ
ถวายองค์ไหนก็ได้นะครับถวายองค์ไหนก็ได้ครับ นะครับเดี๋ยวเราถวายเสร็จก็ยกลงมานะครับให้ท่านรับก่อน แล้วก็เอามานับนะครับอีกครั้งหนึ่งยอดอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับก็ไม่ไม่ไม่เป๊ะเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับทุกต้นเลยนะครับเอาไปถวายท่านทุกต้นเลยนะครับ ถวายพระคุณเจ้าแล้วก็ยกออกมานะครับแล้วก็เอามานับ
ขอยกไปถวายเลยนะครับท่านปทมนตรีศรีชัยยกไปถวายพระคุณเจ้าได้เลยนะครับ
ครับ นับ
เดี๋ยวผมมาให้คณะกรรมการท่าน
เลยครับ
ได้นับยอดปัจจัยนะครับแล้วเราจะได้ต่อยอดนะคุณพ่อนะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนับปัจจัย
ครับ ครับ
อ่า
ให้คณะกรรมการท่าน
เดี๋ยวเราจะทำพิธีต่อยอดกันด้วย
นับปัจจัยก่อนนะครับ
นะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่
อ่ะขอบ
นะครับจริงๆนะครับปัจจัยตรงนี้เราพอรู้แล้วแต่ยอด ต่อยอดเนี่ยเรายังไม่รู้
มีมีบาทในไหมพ่อที่เราจะต่อจะต่อยอด
ครับอันนี้จะนับเงินใช่ไหมครับอ่า
ครับ เอาเอาเอาใส่ตรงนั้นนะ
อ่ะ นะครับขยับเข้าไปกว้างๆเลยก็ได้ครับวันนี้จะได้ช่วยกันเนาะ จะได้ช่วยกันนับครับ
ขอเงินไปไปต่อยอดนะพ่อ
อะไร
ขอขันไปต่อยอดหรือว่ายังไง
พอก็ได้
ครับครับ
ได้ครับ
ขอ ไอ้ ครับ เอาขอบาทนะครับ
ขอบาท
บาท เอาพระถาดอ๋อถาดข้าวครับถาดข้าวใครลองหยิบถาดข้าวให้หน่อยนะครับ
บาท กันนะครับเราอยู่ครับช่วยกันช่วยกัน
ใส่นี้ก็ได้ครับ
ครับแกะแบ่งๆกันครับต้นไปกระจายกระจายไปครับ
เอาพ่อพ่อนี่ครับ
เดี๋ยวจะได้นับยอดรวมกัน นะครับยอดนี้ ครับ เราก็แกะของเราก็แกะออกนะครับ ยูทูบ ครับ YouTube ช่วยกันแกะต้นต้นพระป่าต้นเงินเราหน่อยนะครับ พอพอไปรวมในขันเดียวกันก็ได้นะครับไม่เป็นไรตอนนี้เรารวมกันแล้วนะครับ เราทำเป็นพิธีกรรมเฉยๆว่าโอ้เราแยกกันมาทางนี้สุดท้ายเราก็รวมกันนะครับเป็นหนึ่งเดียว